สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉันสุริยานิยตาระ ซึ่งตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ได้อยู่ใต้ต้นตะโนดนะคะ เป็นไม้ยืนต้นที่มีสรรพคุณและประโยชน์อย่างหลากหลาย และวันนี้ดิฉันก็จะพาทุกคนไปดูกรรมวิธีที่เขาทำน้ำตาลตะโนดในรูปแบบแว่น ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเขาทำกันแบบไหน งั้นตามดิฉันมาเลยค่ะ
ชุมชนสีเต้ปากหาน ตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เป็นชุมชนที่เต็มไปด้วยต้นตาลโตนด ซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย รวมไปถึงสรรพคุณของต้นตาลโตนดที่นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ที่สร้างอาชีพและรายได้ให้กับแม่เล็ก ซึ่งเป็นชาวบ้านชุมชนสีเต้ปากหาน
น้ำตาลเมนะคะ จะทำโดยที่ไม่ใส่กรอบเวนเพราะว่า กันการขึ้นล่า แต่จะทำให้สุขภาพที่ไม่ไม่ปลอดภัย ถึงเมเลยเน้นไม่ใส่กรอบเวน ของเมทำด้วยน้ำตาลร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ซึ่งกระบวนการทำจะเริ่มจากการนำเอาน้ำตาลสดจากต้นตาลโตนดมาเคี่ยวในกระทะ จนหนืดเป็นน้ำตาลและนำไปผลิตเป็นน้ำตาลแว่น ซึ่งการทำน้ำตาลแว่นที่นี่จะแตกต่างไปจากที่อื่น โดยชุมชนบ้านสีเต้ปากหานนั้น จะไม่ใส่กรอบแว่นในตัวของน้ำตาลแว่น แต่จะใช้รูปทรงตามธรรมชาติที่แม่เล็กได้ทำลงบนแม่พิมพ์เอาไว้
น้ำตาลโนดแม่นะล้างล้างทาเสร็จถึงกับใส่น้ำผึ้งเลี้ยวลงไปในถาเลย แล้วถึงกับก่อไฟ ถึงกับเคี่ยวประมาณสักครึ่งชั่วโมง ถึงก็เลย เอามา ท้ายจากถาที่บนเตาลงถาข้างล่างแล้วจ่ายเครื่องปั้น ปั้นเสร็จแล้วก็แห้งเอาปั้นเสร็จแล้วถึงกับหยดใส่แพง หยดใส่แพงถึงกับ เก็บใส่ถุงตอนที่มันแห้งแล้วค่ะ ถึงกับชั่งกิโลแล้วก็ถึง ใส่ขายส่งขายพร้อมที่จะส่งขายนะ ไม่มีอะไรจะปนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะน้ำตาลโตนดร้อยเปอร์เซ็นต์
แม้ว่าแม่เล็กจะเป็นคนรุ่นเก่าที่อยู่ในสังคมสมัยใหม่ แต่แม่เล็กก็ยังคงความดั้งเดิมของน้ำตาลโตนดในรูปแบบแว่น โดยมีกลยุทธ์ในการขายที่ตามใจลูกค้า นับได้ว่าการทำน้ำตาลแว่นนั้นยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางสามารถสร้างอาชีพ และรายได้ให้กับครอบครัวเป็นหลัก ซึ่งจะช่วยให้ครอบครัวมีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่ามากที่สุด